การติดตามโครงการเพิ่มศักยภาพระบบงานเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเลื่อย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ ห้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มงานพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้กำหนดเป้าหมายสูงสุดของการพัฒนาไว้ว่า เด็กและเยาวชนมีโภชนาการดี สุขภาพแข็งแรง มีความรู้และทักษะทางวิชาการและการอาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิต จึงได้จัดทำโครงการเพิ่มศักยภาพระบบงานเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในเขตปฏิรูปที่ดิน โดยยึดโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง เชื่อมโยงกลไกระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง เพื่อให้เกิดการพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก นำไปสู่การพึ่งพาตนเอง ดำเนินการโดย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เป็นหน่วยงานหลัก โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสนับสนุนโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะด้านการเกษตร สอง เพื่อขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ และ สาม เพื่อผลักดันให้สถานศึกษาพัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้ให้แก่ผู้ปกครองและชุมชน เพิ่มขีดความสามารถในการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี เป้าหมายของโครงการ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเลื่อย ตั้งอยู่บ้านระหารทรายหมู่ที่หนึ่ง ตำบลระหารทราย อำเภอระหารทราย จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ดำเนินการอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินจำนวน หกสิบสาม ไร่ สำหรับการติดตามผลการดำเนินงานโครงการในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานโครงการ ตลอดจนปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างดำเนินงานโครงการ และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาอุปสรรค ซึ่งเป็นการติดตามระหว่างการดำเนินงานโครงการ โดยประยุกต์ใช้แบบจำลองเชิงตรรกะ Logic Model ประกอบด้วย ปัจจัยนำเข้า กิจกรรม ผลผลิต และผลลัพธ์ เป็นรูปแบบในการติดตามดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพ และข้อมูลเชิงปริมาณ จากการสำรวจข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ เจ้าหน้าที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ที่รับผิดชอบโครงการ ครู และนักเรียนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติ ในเขตปฏิรูปที่ดินที่เข้าร่วมโครงการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการดำเนินงานของปีงบประมาณ สองพันห้ ร้อยหกสิบหก มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณรวม หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท คิดเป็นร้อยละร้อย สนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านพืชให้กับโรงเรียนและนักเรียนจำนวน สามสิบหก ราย เพื่อจัดทำระบบงานเกษตรในการสนับสนุนอาหารกลางวันให้แก่นักเรียนในโรงเรียน ฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียนในหลักสูตรการขยายพันธุ์พืช โดยวิธีการตอนกิ่งและทาบกิ่งจำนวน สามสิบหก ราย ในภาพรวม นักเรียนมีความพึงพอใจต่อการดำเนินงานโครงการในระดับมาก ที่ค่าคะแนนเฉลี่ย สี่จุดสองศูนย์ จากค่าคะแนนเต็ม ห้า คะแนน โครงการสามารถดำเนินการได้ตามแผนที่กำหนดไว้ โดยประสบความสำเร็จร้อยละ เก้าสิบสี่ จากเกณฑ์ตัวชี้วัดที่กำหนด